สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องสนามพระเครื่อง แหล่งรวมข้อมูลแบบเจาะลึก พระเกจิคณาจารย์ทั่วไทย คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปพูดคุยเรื่องเหรียญรูปไข่รุ่น สี่ ของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้กันครับ เหรียญรูปไข่รุ่น สี่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ จัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้า มีการจัดสร้างขึ้นสองเนื้อด้วยกันครับ หนึ่ง เนื้ออัลปาก้า สอง เนื้อทองแดง มีการแบ่งแยกบล็อกได้ประมาณ หก บล็อกคร่าวๆดังนี้ครับ หนึ่ง บล็อก สิบ ขีด สอง บล็อกเขยื้อน สาม บล็อกมีเม็ดตา สี่ บล็อกหลังสายฝน ห้า บล็อกขีดข้างหู หก บล็อกธรรมดา คร่าวๆนะครับ ในส่วนของราคาค่านิยมในวงการนักสะสม คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปหาคำตอบด้วยกันครับ ก่อนรับชมขอฝากกดติดตาม Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพียงหนึ่งการกดติดตามจากท่าน เท่ากับ หนึ่งพัน กำลังใจสำหรับเราครับ และจะช่วยให้ทีมงานของเรามีกำลังใจสร้างสรรค์คลิปดีๆต่อไป ขอพระคุณทุกท่านจากใจจริงครับ เอาละครับ ไปรับชมกันเลยครับ
เหรียญรูปไข่ รุ่นสี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ จัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้า เนื้ออัลปาก้า บล็อก ช้างปล้อง ค่านิยมในวงการนักสะสม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทครับเหรียญรูปไข่ รุ่นสี่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ จัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้า เนื้ออัลปาก้า บล็อก สิบ ขีด ค่านิยมในวงการนักสะสม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทครับเหรียญรูปไข่ รุ่นสี่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ จัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้า เนื้ออัลปาก้า บล็อกมีเม็ดตา ค่านิยมในวงการนักสะสม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับเหรียญรูปไข่ รุ่นสี่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ จัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้า เนื้ออัลปาก้า บล็อกขนนก ค่านิยมในวงการนักสะสม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทครับ เหรียญรูปไข่รุ่นสี่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ จัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้า เนื้อทองแดง บล็อกมีเม็ดตา ผิวมะระ ค่านิยมในวงการนักสะสม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทครับ เหรียญรูปไข่รุ่นสี่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ จัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้า เนื้อทองแดง บล็อกช้างปล้อง ขีดข้างหู ค่านิยมในวงการนักสะสม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทครับ เหรียญรูปไข่รุ่นสี่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ จัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้า เนื้อทองแดง บล็อก ขยื่น ค่านิยมในวงการนักสะสมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ เหรียญเสมา หัวโต รุ่นทูลเกล้า หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ จัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ มีการจัดสร้างขึ้น สาม เนื้อดังนี้ครับ หนึ่ง เนื้อทองคำ จัดสร้างประมาณ เก้าสิบเก้า เหรียญ สอง เนื้อเงิน จัดสร้างประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ สาม เนื้อทองแดงรมมันปู จัดสร้างประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญ มีการแบ่งแยกบล็อกได้ประมาณ สอง บล็อกคร่าวๆดังนี้ครับ หนึ่ง เนื้อทองแดงบล็อกวอขีด หูจุดนิยมครับ สอง เนื้อทองแดงบล็อกธรรมดา คร่าวๆนะครับ ในส่วนของราคาค่านิยมในวงการนักสะสม เนื้อเงินอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทครับ ส่วนเนื้อทองแดงเราไปรับชมภายในคลิปด้วยกันครับ
เหรียญเสมาหัวโต รุ่นทูลเกล้า หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ จัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนื้อทองแดง บล็อกวอขีด หูจุด บล็อกนิยมครับ ค่านิยมในวงการนักสะสม อยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ เหรียญเสมาหัวโต รุ่นทูลเกล้า หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ จัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนื้อทองแดง บล็อก ธรรมดา ค่านิยมในวงการนักสะสม อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง แปดพัน บาทครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ